สวัสดีครับนี่เป็นรายการ หกสิบเก้า News ข่าวเด็ดเผ็ดมันของเราวันนี้นะครับจะพูดถึงประเด็นการลอกเลียนแบบเครื่องหมายการค้าภายในประเทศของเรานะครับวันนี้เรามีแขกพิเศษ เป็นผู้รอบรู้ทั่วทุกทิศทางนะครับ ขอเชิญพบกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายสัตวแพทย์อดีตรอดอลูกเสือสำรองผู้ก่อตั้งกองไฟนะครับคุณวรวีหรือพี่วีวีของเรานะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ่อก่อนอื่นนะครับการเมืองของเราทุกวันนี้จะอดพูดไปไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่องสี ถามตรงๆคุณอยู่สีไหนครับ
สี สีสะเกษครับ
สีสะเกต เอ่อไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมหมายถึงว่าคุณอยู่ฝั่งไหนครับ
อ๋อ ฝั่งธนดีครับ ฝั่งธนเนี่ยโอ้โห การจราจรไม่ติดขัด สภาพอากาศดี ไปทำธุระไปไหนมาไหนสะดวกสบายครับ
เอ่อผมว่าเรากลับมาสู่สาระของเราดีกว่านะครับเดี๋ยวท่านจะถึงฝั่งธนฝั่งพระโขนงไปกันใหญ่ ครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับ คุณคิดยังไงกับปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราครับ
เอ่อ ผมก็ว่ามันปกติดีอยู่นะครับ
มันจะปกติยังไงครับในเมื่อมันยังบึ้มบึ้มบัมบัมกันอย่างทุกวันนี้
อ้าว ก็มันบึ้มบึ้มบัมบัมนี่ครับมันปกติ ถ้ามันไม่บึ้มบึ้มบัมบัมกันเมื่อไหร่ล่ะ นั่นนะผิดปกติแล้ว
อ๋อแล้วทำไมมันต้องวางระเบิดครับ
เอ้า ไม่ไม่วางได้ไงล่ะครับ ระเบิดหนักห้าสิบโล คุณจะให้มันถือตลอดเวลาเหรอ มันก็ต้องเอาไปวางซุกไว้ในรถทหาร รถมอเตอร์ไซค์ ในถังน้ำแข็งบ้างก็ยังมีเลย
อ่ะ แล้วทำไมหลังจากการวางระเบิดมันต้องวางเรือใบครับ
อ้าว คุณจะให้มันวางเรือยอชต์เหรอครับ เรือยอชต์ลำตั้งใหญ่ วางยังไงมันก็ต้องเรือใบดีที่สุดแล้ว
อ่า วางเรือใบเสร็จปุ๊บเราก็ไปเล่น windsurf กันเลยใช่ไหมครับ
<sighs>
ผมว่าเรากลับมาสู่เนื้อหาสาระของเราแบบเน้นๆแล้วกันนะครับ
ครับผม
ทำไมสินค้าลอกเลียนแบบในประเทศไทยของเราถึงมีอยู่เป็นจำนวนมากครับ
เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วท่านจะมาทำไมครับ
เอ้า ก็คุณน่ะเชิญผมมา ผมก็มาสิครับ
อ๋อผมว่า คราวต่อไปทีมงานเราต้องคัดแขกรับเชิญแล้วนะครับ เอาเอาเป็นว่า ท่านตอบตามความรู้ของท่านแล้วกันนะครับ
เออ ก็จากที่ผมได้ร่ำเรียนมาจากออกฟอร์ดนะครับ ทฤษฎีง่ายๆของมันก็คือ ของจริงมันแพงฮะ
ของจริงมันแพง
ใช่ครับ
ของปลอมมันถึงเยอะ
ถูกต้อง
แล้วในภาครัฐของเรานะครับ มีมาตรการอะไรมาควบคุมพวกนี้ครับ
ก็ ทางภาครัฐของเราก็ได้มีการออกพระราชบัญญัติ ลิขสิทธิ์ พระราชบัญญัติสิทธิบัตร และพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าเพื่อมาคุ้มครอง เจ้าของผลิตภัณฑ์ที่แท้จริงครับ
กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้รายการของเรายังเปิดรับ เอส เอ็ม เอส จากทางบ้านนะครับ ส่งเข้ามาระบายความในใจหรือส่งเข้ามาถามปรึกษาปัญหาท่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ของเราได้นะครับ และช่วงนี้ของรายการนะครับ เราเปิดโอกาสให้ทางบ้าน โทรเข้ามาปรึกษาปัญหา ได้นะครับ เชิญสายแรกเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณอะไรเรียนสายอยู่ครับ
น้องอ้ำค่ะ
น้องอ้ำนะครับ มีปัญหาอะไรจะถามท่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ของเราครับ
ก็คือว่าเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยนะคะ น้องอ้ำเนี่ยได้ไปซื้อครีมทาหน้ายี่ห้อหนึ่งนะคะ ยี่ห้อลาแมนะคะ จากตลาดคลองถมมาใช้นะคะ เนื่องจากว่าคนข้างบ้านเนี่ยแนะนำมาว่าร้านเนี้ยเป็นของแท้แล้วก็มีราคาถูกนะคะ แต่ว่าพอน้องอ้ำใช้ไปสักพักเนี่ยเอ่อรู้สึกว่าหน้าเนี่ยเกิดอาการระคายเคือง เกิดอาการแพ้นะคะ น้องอ้ำก็เลยเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของครีมยี่ห้อลาแมนี้ดูนะคะ ก็เลยรู้ว่าครีมที่น้องอ้ำซื้อมาเนี่ยเป็นของปลอมค่ะ วันนี้น้องอ้ำก็เลยอยากจะมาขอคำแนะนำนะคะว่าจะทำยังไงดีแล้วก็ใครเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบกับเรื่องนี้ค่ะ
เอ่อท่านศาสตราจารย์ครับ ท่านจะให้คำปรึกษาเรื่องของสินค้ากับน้องอ้ำยังไงครับ
ครับ คือ ดังดังที่ได้ฟังมานะครับ ก็เรื่องนี้จะเป็นของเรื่องการลวงขายนะครับ ก็ร้านเรื่องลวงขายนี้ร้านที่ของผมที่ลวงขายก็จะมีความผิดนะครับ คือมีโทษทางอาญาจำคุกไม่เกินสี่ปี หรือปรับไม่เกินสี่แสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ แล้วก็ขอเตือนทางร้านนี้ไว้ด้วยนะครับว่า ระวังไว้ว่าคุณจะถูกจับครับ
อ๋อตั้งแต่เริ่มรายการมานะครับ คุณพูดมีสาระมากเลยครับ
ครับ
แล้วเรื่องประเด็นของหน้าของน้องอ้ำนะครับ
อ๋อ
คุณจะให้คำปรึกษากับน้องอ้ำยังไงครับ
ครับ ส่วนเรื่องหน้านะครับ ผมขอแนะนำนะครับว่า ขอให้คุณไปทำหนังหน้าใหม่ซะ
เอาได้ไงมึง ครับ ขออีกสายหนึ่งนะครับ จากผู้ชมทางบ้านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามปัญหากับผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับ
สวัสดีครับคือว่าผมมีปัญหาเกี่ยวกับที่ร้านขายกระเป๋าของผมอะครับ
สวัสดีครับ คุณอะไรพูดสายอยู่ครับ
อภิสิทธิ์ครับ
ครับ คุณอภิสิทธิ์ คุณมีปัญหาอะไรจะโทรมาถามผู้เชี่ยวชาญของเราครับ
คือว่าผมเมื่อวานผมได้เข้าไปดูในเว็บไซต์อะครับแล้วว่าคือว่ามีคนเอากระเป๋าของผมที่เป็นแบรนด์ผมเนี่ยครับเอาไปขายโดยที่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยอะครับ
ไม่ทราบว่าเอ่อแบรนด์ของคุณนี่แบรนด์อะไรครับ
อ๋อแบรนด์ ดี สอง เอฟ ซี อะครับ
เอ่อแล้วคุณจดทะเบียนหรือยังครับ
อ๋อยังไม่ได้จดอะครับแล้วผมแล้วจะต้องจดทะเบียนไปทำไมอะครับ
เอ่อถ้าอย่างนั้นครับ ผมขอแนะนำให้คุณไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้านะครับที่ ดี ไอ พี นะครับ
เอ่อสักครู่นะครับ ขอส่ง เอส เอ็ม เอส ก่อน อ่ะโอเคครับ เอ่อไม่ทราบว่า ดี ไอ พี ย่อมาจากอะไรครับ
Department Intellectual Property
เอ่อแล้วแปลเป็นภาษาไทยว่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ ไปเดาเอาเองครับ
กลับมาสู่เรื่องของคุณอภิสิทธิ์ดีกว่านะครับ
ครับผม ในส่วนเรื่องของคุณอภิสิทธิ์นะครับ แบรนด์ของคุณถ้ายังไม่ได้จดทะเบียน ผมขอแนะนำให้คุณไปจดทะเบียนซะ เพื่อที่คุณจะได้ไปฟ้องคดีผู้ที่นำแบรนด์ของคุณไปลวงขายครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เอ่อแล้วท่านผู้เชี่ยวชาญครับ
ครับผม
แล้วการที่ไม่จดกับจดเนี่ยได้ผลต่างกันยังไงครับ
อ๋อ การที่ไม่จดนะครับ จะทำให้คุณไม่สามารถที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน เพื่อการละเมิดจากผู้ที่นำสินค้าของคุณไปลวงขายได้ครับ
ครับ ต้องขอขอบคุณสายที่สองมากนะครับสำหรับคุณอภิสิทธิ์ครับครับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะครับ
ครับผม
ช่วงสุดท้ายของเราจะพูดถึงเรื่องการเมืองของเรานะครับ
ครับ
ท่านมีความคิดเห็นยังไงครับกับการที่ศาลสั่งไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์ครับ
เออ มันก็เป็นปัญหาของเทคนิคโลยีครับ เรื่องส่งฟ้องผิดแบบเนี้ยครับ
แล้วท่านคิดยังไงครับกับการที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสั่งยกฟ้องคดีสนามกอล์ฟอัลไพน์ของปาเนาะเนื่องจากว่าคดีขาดอายุความครับ
ก็เทคนิคโลยีเหมือนเดิมครับ
แล้วพวกสำนักงานต่างๆอย่างเช่นพวกปปช กกต คตง กทช และอออื่นๆนะครับ
ครับผม
มัวไปทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ ในฐานะที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่า การทำงานของข้าราชการไทย เริ่มทำงาน แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งครับเริ่มทำงาน
ครับผม พวกนี้ก็จะมาทำงาน เก้าโมงนะครับ พอเที่ยง
เที่ยงครับ
ไปตีกอล์ฟกันครับ
ตีกอล์ฟนะครับ
ครับผม
ตีกอล์ฟครับ
พอบ่ายๆมาตีกอล์ฟมาร้อนเหงื่อออก นี่ไปอาบน้ำกันครับ
ไปอาบน้ำตอนบ่ายเนี่ยนะครับ
ครับผม
ไปอาบน้ำกันแถวไหนครับ
รัศดาครับ
แล้วทำไมต้องไปอาบน้ำแถวรัชดาครับ
ครับแถวนั้นเขาใช้น้ำแร่รออ้าครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูล่าเฮ้ย
เฮ้ย ออล่า
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ท่านตลกจังเลยนะครับ
ครับ
ผมอยากเล่นตลกกับท่านเหลือเกิน
ได้เลยครับ
อ่าผมมีคำถามจะถามท่านนะครับ
ครับ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ป้าวาน
ปลาจีนปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ป้าจีน
ปลาลีด
ปลาอะไรกับปลารีด
ไม่มี
ปลารีดชุบแป้งทอด
ปลาอะไรใหญ่กว่าปลารีดชุบแป้งทอด
ไม่มี
กระทะทอดปลารีด
อะไรกว่ากระทะทอดปลารีด
ไม่มี
รถบรรทุกกระทะ
เฮ้อ อะไรใหญ่กว่ารถบรรทุกกระทะ
ไม่มี
ลานจอดรถ
อะไรอีกกว่าลานจอดรถ
ไม่มี เออ
ผ้าคลุมลาน
นะครับ